นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แท้ เทียม ต่างกันอย่างไร ไส้กรองน้ำมันเครื่องมีหน้าที่คอยดักจับฝุ่น กรองสิ่งสกปรก ทั้งคราบเขม่า เศษผงเหล็กที่มาจากการสึกหรอ รวมไปถึงสิ่งปนเปื้อนอื่นๆ ที่ไหลเวียนมากับน้ำมันเครื่องนั่นเอง ซึ่งจะทำให้น้ำมันเครื่องมีความสะอาด มีความหนืด มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วรู้หรือไม่ว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องที่เราใช้อยู่นั้นแท้หรือเทียม แล้วมันดูอย่างไง และความแตกต่างนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ทาง Car of Know ของเราจะพาไปหาคำตอบกันครับ ความแตกต่างระหว่างไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้กับเทียม ไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้ สังเกตได้จากปริมาณการทบของกระดาษที่มีมากกว่า และคุณภาพของกระดาษจะหนากว่า จึงทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีกว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องเทียม และส่วนภายในของไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้ จะมี safety valve ที่จะปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าเครื่องยนต์ได้มากกว่า กรณีที่ไส้กรองกระดาษอุดตัน แต่ในกรณีที่กระดาษกรองไม่อุดตัน ต้องปิด safety valve ให้สนิท เพื่อให้น้ำมันเครื่องไหลเข้ากระดาษกรองอย่างเดียว แต่ไส้กรองน้ำมันเทียมจะไม่ได้ตามมาตรฐานที่ได้กล่าวเอาไว้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีแผ่นไดอะแฟรมของไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้ ที่ทำหน้าที่กักน้ำมันเครื่องไว้ ในขณะที่เครื่องยนต์ดับ และลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ดีกว่า อายุการใช้งานของไส้กรองน้ำมันเครื่อง จะเปลี่ยนตามเกรดน้ำมันเครื่องที่เราใช้ ดังนี้ 1. เกรดสังเคราะห์แท้จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 กิโลเมตร 2. เกรดกึ่งสังเคราะห์แท้จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กิโลเมตร และราคาไส้กรองน้ำมันเครื่องของรถยนต์หรือรถเก๋งราคาที่จะอยู่ประมาณ 140 ถึง 200 บาท ในส่วนของรถกระบะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 140 ถึง 300 บาท